บาดนีย ดาพัมพอมย่อนอมขึ้นเกษพรยามหาเศรษฐีมุนีนาคลาดผู้องอาจบารมีลักบิธีมองคนแส วสถานทินแควนสธาทันพอพญาว่าแล้ววนพรแก้วทุกสิ่งงามยนยิ่งปาธนาะ พัก่อนมิงม่ยวถวยน้อมค่า